สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะกล่าวถึง Transport and Logistics Industry ลูกค้าและคู่ค้ามีความต้องการสิ่งที่ยังไม่มีในห่วงโซ่อุปทานมากขึ้น 78% ของสิ่งที่มีอยู่ในการจัดการและห่วงโซ่อุปทาน คือ เจ้าหน้าที่ห่วงโซ่อุปทาน 80% ของบริษัททั่วโลกมองหาเพื่อปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ในระบบ การขนส่งทางรถไฟและอุตสาหกรรมโลจิสติกส์แสดงให้เห็นมากกว่า 14% ของการกระจายในผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ มันจำเป็นที่ต้องมีความสะดวกสบายในระบบเศรษฐกิจของพวกเขา ทุกวันนี้ห่วงโซ่อุปทานจำนวนมากที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันที่เร่งด่วนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การเพิ่มขึ้นการแข่งขันที่จะขาดแคลนทัศนวิสัยทัศน์และการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กร มักจะเกิดความไร้ประสิทธิภาพในการทำกำไรที่เพิ่มขึ้นและตามห่วงโซ่อุปทาน เมื่อส่งสินค้าจากต้นกำเนิดมาถึงช่วงเวลาที่ปลายทาง การจัดส่งผ่านขนส่งที่แตกต่างทั้งโลจิสติกส์และการให้บริการ การให้บริการที่มีหลายรูปแบบสามารถเชื่อถือได้และความเต็มใจในการให้บริการ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและสามารถสร้างความแตกต่างกันออกไป ทั้งการทำงานร่วมกันและความสามารถไร้ขีดจำกัด การดำเนินงานที่ต้องใช้ความพยายามและสร้างค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในวันนี้ ทุกวันนี้คาดหวังที่จะเข้าถึงความรู้แบบทันที แต่กระบวนการไหลของสินค้าและการดำเนินการมีจุดประสงค์เพื่อปิดทัศนนิสัยรอบๆ ธุรกิจหรือบริษัทสามารถระบุสินค้าได้ง่ายๆ และรวดเร็วตลอดเวลา จะช่วยในการตัดสินใจได้ทันที มีพื้นฐานมาจากข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบและทันสมัย ทัศนวิสัยของอินเตอร์โมเดลจะแสดงให้เห็นถึงกำไร เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ต้องร่วมมือและทำงานร่วมกัน ระหว่างและตรงข้ามของคู่ค้าของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ช่วยกันให้ห่วงโซ่อุปทานและการดำเนินการตามมาตรฐานให้เสร็จสิ้น การแลกเปลี่ยนของธุรกิจ ระบบ GS1 ข้อมูลทางธุรกิจที่สนับสนุนการดำเนินงาน ร่วมกับ EPCS คือ มาตรฐานกลางสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ EPCIS เป็นชื่อย่อโดยย่อมาจากอิเล็กทรอนิกส์ ผลผลิต รหัส ข่าวสาร หรือบริการ ซึ่งมันถูกระบุให้เป็นมาตรฐานสากล ใช้สำหรับอุตสาหกรรมการขนส่งโลจิสติกส์ สำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลช่วยในเรื่องของการรับรู้ถึงขั้นตอนและข้อมูลการขนส่งสินค้าต่างๆ และยังเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการขนส่งอีกด้วย ความปลอดภัยและความสามารถในการมองเห็น ทำให้ผู้มีส่วนร่วมที่จะทำงานเกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทาน ประสบความสำเร็จและให้ความรู้ในการตัดสินใจ การทำ EPCIS ไม่ใช่ทำหน้าที่แทนระบบบริษัท เช่น ERP WMS Track and Trace คำชมเชยจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการทำงานร่วมกัน ตลอดจนถึงระบบที่แตกต่าง มันถูกออกแบบเพื่อสนับสนุนสภาพแวดล้อมและระบบความปลอดภัยของบริษัทที่มีอยู่ เพื่อจะเพิ่มผลผลิตทางการเงินผ่านการลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยี GS1 ออสเตรเลีย ทำงานกับคุณเพื่อจะทำให้มาตรฐานสำเร็จและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ต่อห่วงโซ่อุปทานที่ดีกว่า
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Grab a cop gun, kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. 'Cause she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on